ลงตัวเนาะ โอ้พันแต่ตีนเลย
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับ พี่น้องกำลังรับชมคลิปในสวนอีสานยุคใหม่ครับ
หมูเรียกมาใส่
สวัสดีครับผมอยู่ที่ห้วยหนองกันจอครับ มาหว่านปลาตองครับปลาตองหลุมครับมื้อนี้ ระหว่างพายเรืออ่อนบ่ทันได้ถ่ายเบิ่งนะครับ มาเจอขึ้นต่อหน้าเลยครับ อยู่ในกลุ่มดำๆทางหน้านี่แหละ
หมูเรียกมาใส่
เอาสีก่อนมาเจ้า เอาสีก่อน
เอาเลยเนาะ
เอาเลย ลมมันผัดแห้งครับ
พี่น้องเอาเด้อ
นี่แหละพอดีเลยครับ
เออความอยู่ความอยู่
มันขึ้นนี่ครับได้สิวันไว้วัดไว้ครับ
คม
เมื่อนั้นมาทดสอบกับ
คมขวน
ลุงหงอกกับลุงตอกโอ้เสียว่ามันได้ครับ
ลงเรือแบบนักประดาน้ำ
มันนี่ก็เลยมาเอาจริงเลย
ลงเรือแบบนักประดาน้ำก่อน
<laughs>
มันน้ำบ่เลิกว่าเป็นหยังดอก
ตีนงู
เมื่อกี้มันขึ้นนี่ครับ เป็นปลาตองหลุมครับ
คือออก หกเถอะวะ
โอ้ยย่อหกไปละ
โอ้ยนี่เสียงนึงเว้ย ไปพาเฮาอยู่
ว่าจะต้องขับถึงมือคนว่างั้น
บ่มือเขาตั้งอยู่ในดิน มันก็ยึกยึกยึกมือเขาก็ว่าแต่มือโตกัน
เหมือนสิวานท่านเลยอ่ะ โอ้ยพูงแต่เราไม่ได้ออกก่อน
กอดใส่หนอผัวกูมัน
อู้ออกจากขาอดนี่อีกตัวนึงเอาในแล้วตัวนึงไปอย่างนึง โอ้ยปลาตองบ่นี่โอ้ยเดี๋ยวตะกำไปแล้วตัวนึงนี่
ได้บ่
ไหนตัวนั้นเด้คนละตัวกันตัวนี้มันคนละตัว
แม่นบ่
คนละตัวกัน
แต่ว่าต้นนั้นคือใหญ่คือเร็วแท้
มันออกมันสูน
ปลาตองคือกัน
ต้นใหญ่
อดทั้งสอง
ต้นใหญ่บ่
บ่ไง
แต่ต้นอันเฮาทุนนี่ใหญ่เด้
ไอ
ตัวนี้หน่อย
อันนี้ปลาอย่างนี้
คือปลา สลิด
ปลาสลิดอันนี้
<laughs> นั่นตี
บ่ต้นนี้บ่สลิดแท้
อุ้ยหลุดมือ
นี่
ปลาสลิดตัวนี้
ต้นนั้นบ่แม่นสลิดแท้แห่งว่า
โอ้ย มันดิ้นอยู่ดิ้นเหมือนกัน
มันอยู่ใกล้เผาอย่ามันออกนะ
มันตึงๆสองตัวเลยโอ้ยกำเลยตัวหนึ่ง
มันบ่ไหวปานใดดอก
ตัวนี้มันเป็นปลาสลิดแต่
ตัว นี้มันเข้าเผาแล้ว
อย่ามันออกเท่านั้นล่ะเพราะว่ามันไหน
เดี๋ยวไปใส่
มันเผาแหมันเหยียบบ่ลง
หมดลกไปอยู่ มันก็สิไหวแฮงแต่บ่
บ่ไหวเท่าใดแล้ว
สนิเหมือนเป็นปลาสลิดเลยครับ
เบิ่งให้เจาะก่อนเจาะกระสังก่อน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ใดที่เขาสู้นี่
โอ้ยนั่น
<laughs> นี่ว่าเดี๋ยวปลาสลิด
ว้ายบ่แม่นตัวนี้บ่แม่นตัวนี้
โอ้ย
ตัวนั้นใหญ่แฮงไหม
เอาไม้หมานก่อนเอาเจาะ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 
ว่าเดี๋ยวปลาสลิด จบปลาสลิดนี่นะ
เจาะปลาสลิดนี่แหละ
เสียดายเลยเนาะ
หมานเบิ่ง
ปูเร็วเร็วอีหลีเด้อ
ไม่เคยว่า
คุบน้ำก้นบ่ทันเลย
ปืดปัดปืดปัดเลยตั้งแต่มาจากบาทิโจแล้ว เอาละครับบ่ได้ง่ายแล้วครับว่าจะสิมาวานเอาวานเอาง่ายๆบ่แม่นครับตั้งแต่นี่นะครับต้นนี้หลายแห่งครับนี่ไอ้ที่เพิ่นถอนขึ้นครับนี่เห็นเนาะเพิ่นถอนขึ้นปรากฏว่าเวลาเฮาวานลงไปแล้วมันติดตัวนี้ครับมันวานบ่ลง
แต่ว่าปรากฏว่าป้าคือมันอยู่ข้างหลังมัน
มันวานบ่ลงครับมันค้างเผาเหียมันค้าง
ควกนี่ไง
ดินมันเหยียบบ่ลง
มื้อนี้สิเอาแต่ปลาตองอย่างเดียวเลยครับแต่ ปลาตอง นี่
ไปหยัง
<laughs> มื้อนี้เป้าหมายคือมาวันปลาตองครับถ้าเบิ่งครับว่าปลาตองอยู่ได้จักตัวแต่ไปไทย
เออตัวนั้นละแลดบ่หัน
บ่นับ
เขาเข้าไปหยังล่ะ สิจม
แต่มีหลายตัว
ปลาต้องคือบ่เห็น สุนคือบ่เห็น
มันโอ้สุดตัวนี้เลย
ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดงูขาไป
โอ้ยเบิดหมดแล้วตัวนี้แล้วนี่
ปลาต้องบ่
แม่นบ่ล่ะ
ตัวนี้แหละ
บ่ต้องบ่อนอยู่จังซี่บ่เห็น
ตัวนี้แหละอันอ่อนสู้กับตัวนี้ที่อ่อนบ่
บางข่อยสุนบางหันกับตัวนี้ล่ะ
มึงสิเฮ็ดแบบไหน สิซุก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 เขาบ่
ตุ่มเลยบ่
โอเคพี่น้องครับสำหรับบ้านบาทแรกเข้าครับได้ปลาสลิดกับปลาอีไทยครับบ่ทันแมนแต้มที่เฮาต้องการนะครับเนาะมื้อนี้มาวานปลาตอง จ้ะ
ปลาหยังหนู
ไอ้ละ
นี่ซุนอยู่
เอาตุ่มตุ่มเอาให้บ้างหันมาสิตุ่มเอาลองมือ
สุก
สุกเบิ่งเอานี่เด้อ
ซุนซุน
พอดีละ
ซุน
กำลังว่าสิลือแฮ แต่มันก็มาแม่นซูนปลาตองบ่
แหหน่อยซ้ำนี่
แม่นซูนปลาอีหยัง
แหหน่อยอย่าซ้ำนี่อย่าสิมากัด
สามมันก็ได้แน่นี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 ่อ้นมือเอานี่
ไปหยัง
โอ้ยไทยไงพี่
นั่นไปไทย
อู้ไงแห้ง
นี่
โอ้โหไงแห้ง
ไปไทยตัวนี้นะ
ต้องงมเห็นบ่ละบาดเหนียว
เบิ่งที
น้องคืองมบ่ถือว่ะ มันเร็วแห้ง
เดี๋ยว หาเบิ่งอีก
โอ้โหไทยรุ่นพี่เลยวะ
เห็นบ่จังหวะ
อันนี้แห้ง6 ศอกครับ
มันไวจุด
เสียหายมืออาชีพบ้านเดียวกัน
อีหยังคือจัง
บ้านบ่ได้งมบ่ได้
ไผ
แต่ปลาตองบ่ได้ครับได้ปลาอีไทยกับปลาสลิดใหญ่ตอนนี้เป็นปลาอีไทยตัวใหญ่เลยบัดนี้ ตัวนี้ใหญ่แห้งเลยครับ เอามือทาเบิ่งตัวบักใหญ่นี่
ขาไหนเพิ่นปล่อยแล้วบ่
หมออยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวสิว่าออกทางตรงไหน
มันไหวไปวะ
เอาบ่
แต่ตัวปลาเลยเขาคนที่
จับขึ้นไปนะ เนี่ยมันยังหลาย
เอาปลาอยู่แต่ว่า
นั่น
จับขึ้นไปเห็นไหมเออมันสิดีดอก
เออ
เอาจับไปแล้ว
เอาจับปะ
นี่ครับพี่น้องฮะ ไงเลยได้นี่
สิไปเอากระสัง บ่ได้ปลาตองได้ปลาไทยก็ดีแล้วตัว
แต่มันตัวใหญ่แห้งเลยเนาะ
มันอยู่แบบนี้กัน
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเบิ่งวันต่อไปเลยครับ
ว่านี่ได้สองตัวเด้
คือบ่บ่อนหม่องเก่าก็คือเวิ้นมาซื่อๆเวิ้นมาละบ่อนซื่อๆ
กันหยาตัว
มันว่าตอนหนาเท่านี้ละอันเบื้องนี่แหละทั้งหนาเรือนี่เรือ
กันหยา
มันเจาะทางสิมันบ่ขึ้นได้เลย บ่ฮู้ว่ามันอุ้มทั้งหน้าเท่าหรืออุ้มทั้งซ้ายนี่แหละอันทั้งไปป้ายฟังเท่านี้เลย ตีมันบ่เนาะ
ตัวหนึ่งเห็นบ่
โอ้ตัวหนึ่งตัวใหญ่ครับนี่
เห็นบ่
ตัวนี้จำไว้เด้อนี่ครับพี่น้องครับตัวใหญ่ แม่นมีอยู่มีอยู่ เออจำไว้เด้อจำไว้เด้อ ตัวนี้ตัวใหญ่เลย
แม่นหม่องตะเฮาลือแหออกว่าหั่น
เป็นขุม
ผมเก่าอัน
เออขุมมันข่อยต้นลงไปเหยียบนี่ล่ะ
นั่นแหละจำไว้ในบัวแดงๆแน่นอน
แต่มันบ่นี่แสดงว่ามีห่าง
แต่รอบๆนี้สิจ้องไว้ครับว่า เนี่ยให้มันขึ้นไกลๆสิเอาเลย อยากเบิ่งต้นนี้ต้นนี้ก็ใหญ่กันครับ
นี่
นี่อยู่หม่องเก่าเลยอยู่หม่องเก่า
โอ้ตัวใหญ่ครับเห็นไหม
อยู่หม่องเก่า
นี่ครับต้นนานี้เลยครับนี่
จะเบิ่ง
เดี๋ยวเด้อเตรียมตัวกันนะเป็นตัวใช่
สองโต้อีกต่างหากคุณอยู่ทั้งปะตีนอีกตัวหนึ่ง
เลยถอนสมอเด้อโอ้นั่นโอ้อุ่นน่ะตก
อยู่ทั้งปะตีนอีกตัวหนึ่งฟาดก้มได้เลย สัตว์ทั้งสองโต้ทีเดียวเลย
พอจำไปเด้อ
ให้ทานนี่เด้อ เอ้ยคอยขึ้นไป
เดี๋ยวเบิ่งครับ
เดี๋ยวก่อนเด้อเอาให้มันถนัดเลย
ในหญ้าเลยครับมันอยู่กลางหญ้าหกๆนี่เลยเด้
ฟาดเอาสองโต้ทีเดียวโลด
ไป
เออตัวนั้นถึงแน่
พอดีครับใหญ่แห้ง
ตัวนั้นถึงแน่ค่อยๆ
ไปทางผุ่นที่ไรมา <laughs> ว่าที่จ่องเอาต้นนี้ให้เบิ่งครับมันบัดขึ้นอยู่ใกล้ครับ บ่เป็นหยังเอาต้นนี้แหละ
เห็นมัน
ที่จริงเฮ็ดมา 2-3 รอบแล้วได้ครับมันบ่ทันได้ครับเด้อวานทันอยู่แต่เวลางมน่ะมันปลาอยู่ซื่อมันก็หายไป เหมือนมันออกทั้งตีนได้รอบนี้ก็เลยเอาหญ้าออกก่อนครับใจเย็นขึ้นกว่าเก่า
ดินแกน ดินแกนหยามันหลาย
เอาออกได้ซ้ำนึงกับมันก็ลงอยู่เด้แต่ตัวเตือนบ่ได้ออกเลย โอเคเดี๋ยวมาเข้าเบิ่งครับ
เขาคือป่วยขึ้นนั่นน่ะ เป็นป่วย โอ้บ่ได้ดอกพี่นี่ คือป่วย อันดีนี่หัวแล้วเลย
ลมดีอยู่เด้อ ตัวนี้มันยำได้เลย
มันยำคือขี้ต้ม
มันลงขุมมันใช่ไหม
คือจังบ่ซูนเนาะ ว่าเขามาแบบสปืดเลย
มันตาย มันตายบัด
ตัวงามปานใด ตอนนี้นับแต้มบ่
นับเต็มเนาะ
บ่โอ้โห
ตอนแรก
เขาเผาเลยมึง
เขาเผานี่วะ
นี่นับแต้มอยู่ครับนี่ครับก็คือเป้าหมายที่ต้องการครับกำลังเดินต้นแรก เป็นปลาตองหลุมครับ
เห็นมาไง
อันนี้จะไป
ได้นับแต่ป้าอีไทยมาอยู่บ่ได้นับแต้มบ่เทื่ออันนี้คือตัวเอาครับตัวที่ต้องการเป้าหมายมื้อนี้
หนึ่ง
<laughs> โอเค
มันคักๆบ่ มีตัวเดียวบ่
อันบ่ตกหลุมถึงขนาดนี้สิบ่พอเนาะ
นี่ล่ะทุเทียก็ตั้มแบบนี้
แต่มันหนึ่งบ่ได้
มันสิออกตีน
เราต่อไปต้องได้ดึงหญ้าออกสำนึงก่อน
ตัวนี้ มองนี่มันก็ดิ้นหลมแน่
ตรงนี้ข่อยก็ตั้มแบบนี้แต่ข่อยคิดว่ามันสิปีน
ได้นับหนึ่งครับได้ตัวใหญ่เลยครับตัวส่ำฝ่ามือเลยครับตัวผีเลยบ่เป็นส่ำหนึ่งเลยงามเลย
ดินมันหลมแน่ตัวนี้มันก็เลยเหยียบอันนี้ลงได้
ไล่ซอยกันอยู่โดนเติบเลยครับเมื่อกี้มันปืดไปปืดมา โอเคน่าสิเบาแล้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปครับ
เห็นบ่ บ่อนอยู่ทางหลัง
มันน้ำลึก
น้ำลึกตี ตอนนั้นตัวสิ ท่านดิ ว่างๆสิสักเตเด
บัดเอาแท้ๆบ่ขึ้นเลยบัดนี้
นี่ล่ะ
แต่ปกติวาดอะไรครับนี่
มันบ่อนนี่แล้วก็ไปบ่อนของไหน
เรื่องหยังวะโอ้ผมก็ได้ พระเอียงมันสวบดอก ปกตินี่วาดอะไรครับบ่ได้มาลองสิเด้อันนี้อยากถ่ายเห็นครับว่ามันปกติมันขึ้นจังไดจังซี่ แต่ พอมายืนถามอันนี้มันบ่ขึ้นเลย ปลาหลุมนี่มันสิอยู่ในหลุมของมันนะครับแต่เวลาขึ้นกับบ่อนขึ้นตรงๆนี่แหละแล้วก็ลงไปหลุมคือเก่าจังซี่ นั่นแหละคือลักษณะเพิ่นครับ บ่มีเลยครับตอนนี้บ่ขึ้นพอโตเลยลมมันแรง ช่วงที่บ่มีลมมันสิขึ้นพร้อมๆกันเลย บ่รู้ว่าจะเอาตัวใดเลยเด้
ลมแห้ง
อีกตัวหนึ่งครับ นี่ตัวน้อยครับ บ่นับครับตัวนี้ปล่อยไป โอ้นี่ตัวหนึ่งทางซ้ายมือตัวน้อยกันครับ แต่เริ่มมันจะเริ่มขึ้นแล้วครับ นี่ครับต้นหนึ่งต้นนี้ขึ้นครับหมองเก่าเลยครับ นี่หมองเก่าดีๆครับ
มันสิโจบ่อยู่ล่ะ
นั่นเด้อบ่เดือไปอยู่
เอาไปเลย
เอาถอนสมอเด้อไป
บ้านบ่ได้
นี่ครับเป็นกลุ่มหญ้าทั้งหน้านี่ครับนี่
เอารถ
มากินบอลขึ้นเอาเลย ไป พอดีครับสำเร็จไหวเลยครับรอบนี้ บางโคสิท่านครับตอนนี้มันขึ้นหมองเก่าสองเทื่อแล้วครับพอหนาสีไปใส่ แต่เบิ่งครับว่าสิเป็นไงเศร้าสิเอาแบบใดตุ่มบ่
ตกเขียงปะไหนบ่ คือเขียงใหญ่แท้นี่ เขียงปะไหน
บ่ลงเลย
โอ้นี่คือขุมเลิกแต่นี่
ผมกิน
บุกเว้ย <laughs> บุกเว้ยตัวนี้
ไปสู้ลงสางนี่
เออเพียงอกเลย
กิน
เออว่าลมดี <laughs> ลมแห้งเดียวนี่ ลองออกมาเดี๋ยวพอโตลมป่ะนี่ โอ้ มันเป็นบวกค่อยครับ
เล่น
นี่
เออนะครับเป็นบ่ได้ท่านเอาหญ้าออกน้ำครับเพราะเวลาจับได้แล้ว แม่นตัวนี้ครับ
ดีๆได้
เอา มันคือฟันแหวะเอาขึ้นเลยเป็นหยัง
ยกก็ยกเจ้า
ยกทั้งแหเลยเป็นหยัง
นั่นครับตัวใหญ่ โอเค มันเขาเผาครับ
โอ้บาปแต่น้องว่าน้องว่านบ่แม่น
<laughs> เออ
มาจุกมานี่
นี่เสื้อกับเต็มแหลกได้เลยครับ เออเพิ่นอยู่หม่องเก่าเพิ่นครับตอนนี้มันก็วานง่ายอยู่
ตกปากของมึงนี่
อ้าว โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก
ตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่กว่าอีกครับ นับสองครับ
สองสองสอง
ได้ แล้วเดี๋ยวหาอีกบ่ครับ
นับสอง เราจะได้หาอยู่บ่นี่
หา
หาเนี่ย
บ่
มันมีตัวต่างหาก
หามีตัวแถมเลย
โคนบ่อนซ้ำซ้อนอยู่นี่
กำลังเฮ็ดตีนแล้วครับเพิ่นสูดละ
บัดมันสิสูนมันก็บ่ยาก
ได้ไงเลยครับบ่ได้เอาหญ้าออกเลย
สูนพอเลย
ได้คมมึงครับเตือไปฟุกๆอีก
หาเข้าๆ
แต่ว่ามีสองเนาะ
มันก็บ่นี่มันลงเนาะมันก็ลบบ่อนแล้วมันลบเข้าไปอยู่ในนา
มีตัวหนึ่งขึ้นอยู่หม่องนี้ครับนี่ในกลุ่มปอดครับพายเรือมารอล่ะ แต่เบิ่งครับว่าจะขึ้นอีกบ่เมื่อกี้มันขึ้นมาครับมันโดนแห้งกันเลยว่าพอท่านหวาน เดี๋ยวรอให้ขึ้นอีกก่อนครับ
ขึ้นมาเก้าอีกก็สวย
ไปยัง
บ่น้ำแม่น
บ่แม่น
คนละตัวกันแต่ตัวนี้ตัว
มันก็บ่ได้ขึ้นง่ายๆเด้ครับแต่ละเทื่อแต่ละเทื่อนี่ นั่งจอบปั้นนั่งจอบกบเลยเด้ครับโดนแห้ง
บ่อนอยู่ใกล้
ตัวไหนจะขึ้นก่อนกันกับตัวนี้ แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งครับอยู่ทางหลังอ้นนะครับเดี๋ยวที่เพิ่นขึ้น เดี๋ยวจะจอบสองตัวเลยตัวใดขึ้นก่อนตัวนั้น
นี่คันบ่อนก็สิเขานี่เนาะ คันบ่เข้ากลมนี่ก็เข้ากลม มันบ่อนอยู่ทางกลาง ห้องดังนอนนกเลย
แดดมาแล้วครับถ้ามันเขาจะขึ้นวะ เพิ่นมาขึ้นจังว่าแดดออกนี่แหละ
ตัวนี้เป็นตัวนั้นตัวนั้นเลย
บ่ขึ้นเลย มิดไปเลย
ปลามันเว้ย อาจจะอยู่นี่นี่ถ้าเราอยู่ในเรือนออกไปหันก็ได้ คือเราบอกอย่างนี้มีกัน
ตัวนี้ใส่ตัวนี้
ตัวนี้ก็บ่อนดีนี่แต่ว่าบ่ถึงเดือน นี่โซ่ขังบ่ดี นี่ป่วย
ข่อยว่ามันอยู่ในเขาพี่เพื่อ วางหันวางกล้องข่อยบอกให้เจ้าวานวางหันนั่นมันบ่อนอยู่ข้างวิโลก ข้างวิโลกเขาพี่เพื่อ เขาข่อยสิว่ามันสิอยู่
นี่ครับนี่เนาะหันกล้องหนีพอดีครับนี่มาแล้ว แสดงว่าอยู่หม่องเก่าครับ ค่อยๆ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  อยู่หม่องเก่า ตกตกตกโอ้โหเอาพ่อข้างหัวเรือ
มาแล้ว
ข้างหัวเรือข้างหัวเรือ
ไปแบบ
โอ้โหกำลังว่าลงจริงๆ คนก็ลงเก่งเกินครับ
เขาแบบเขาเผาดิ
เอา แต่ครับว่าขึ้นไก่ยังสิเพียงไหนครับ
แน่แต่ว่ามันบ่มาไปดอกแน่ แต่แม่นแหไปดอกแน่อีกหน่อยนึงนั่นพอดี
มันเข้ากลุ่มหญ้านี่ละ แล้วปลาอยู่ในกลุ่มหญ้านี่แหละครับนี่ บ่ได้หนีไปทางไหนไกลหรอก ตัวใหญ่เลยเด้ครับ ตัวนี้ พ้อขุมบ่ มีผู้ใดพ้อขุมแน่บ่ แต่เบิ่งว่าสิเห็นได้จับหางบ่ครับตัวนี้ ขึ้นระยะใกล้ๆครับ บ่ต้องไปพายใส่ใกล้ครับ ตอนนี้ขึ้นโซ่โต ว่าได้กวมดีครับ มันสิมีขุมอยู่หม่องทางโซนนั่นล่ะ เดี๋ยวอยู่กลางแหเลยบ่
แหไปเว้นออกหน่อยหนึ่งสิพอดีแฮะ
นี่คันก็บ่ แหมันยาวๆบ่ มันคือมันเป็นยาวๆ
แหมันออกทรงไหนดอก เนี่ยก็เอาออก เพราะว่าเบิดนี่คือจะยังหลายอยู่
สบายกลมดีอยู่อะ
นี่ล่ะคือเป็นซุ่นๆอยู่เป็น
ฮะ ซุ่นไปหยัง
โมโหแล้ว คือจักคันอยู่แถวๆ นี้
นี่ ซุ่นครับ อะไรอะไรมาทางนี้มึง บ่มีวะ น่าสิบ่มีครับ โอ้ย ยังสั่นนี่ยังบ่ทันอยู่นะครับ เป็นไปได้จั่งใด ก็ว่ากวมดี
ปลามันหกนี่มัน
ตอนนี้เวลาบ่ายแล้วครับ พอแดดแจ่มออกมาปุ๊บ บ่ค่อยมีลมเลยครับ แต่ปลาเหมือนกับสิเซาบ่อนไปกัน เหมือนเซาบ่อน เหมือนเจอปลาเลยครับ แนวนี้ ไปโจได้ปลาครับ ปลาตอง โอ้ ส่ำนี้นะ
มันบ่แม่น
โอ้โห นี่ว่าปลาเขียง
มันบ่แม่นตัวนี้นะบ่อน
มันอาจสิแม่นไซนี่ครับ เพราะมันบ่อนใหญ่เด้ครับ
นี่มัน
เอา ได้ไปแต้มปลาตองครับ นับคือเก่าครับ แต้มที่สาม
หางมัน
คุณ คุณเด้อ คุณเด้อ สั่ง
มันสิบ่อนแฮงส่ำนั้นล่ะ ต้นใหญ่ส่ำนี้มัน
บ่แม่นนะครับ
บ่น่าแม่นดอก
ว่ามื้อนี้เล็งไว้ว่าจะเอาตัวใหญ่ครับ ดิ่งมาใส่ตัวใหญ่ แล้วมันไปใส่ โอ้ย ตัวนี้อีหลีบ่บ่อน มันบ่อนขึ้นสูงบ่ มันน่าสิจังซี่ โอเคครับ ได้แล้ว น่าจะเป็นต้นนี่แหละครับ เมื่อกี้ปลาตองขึ้นทางหน้าเทื่อหนึ่งแล้วครับ ในหม่องพื้นที่ขาวๆ นี่แหละ กลางจอนี่แหละครับ เดี๋ยวรอเบิ่งจังหวะสองเบิ่งครับ สิขึ้นอีกบ่ จั่งเป็นการย้ำว่าเพิ่นอยู่ครับ มันแต่มันบ่อนในหกแห้งแล้วก็เลยบ่อยากหว่านครับ แหมันบ่ลง
ต้องหน่อยดิ ตัวเก่า
เดี๋ยวตัวหน่อยพ่อเขาเดี๋ยวเบิ่งตัวใหญ่
ตัวเป็นบ่อนในเรือนี่นะหางเรือ
อยู่ใต้ท้องเรือ
นี่ต้องเลือกเท่าอยู่พี่ โอ้โห ขึ้นไกลไปครับ
เป็นแป้นดี
จำมันจำไว้เด้อมองใดที่มันเคยขึ้นแล้วต้องเอามองละ เอาแบบสองเทื่อต้องคอยไปหว่าน
หัวยาไป
จำตัวนั้นไหมเด้อนี่โอ้หมองเกาเด๊ะๆเลยครับพี่น้องครับนี่หมองเกาเด๊ะๆเลย
บ่ถือว่าบ่
นี่ครับนี่หมองเกาเด๊ะๆเลย ที่เล่งไว้นะครับ มาโอเคเดี๋ยวสิไปหว่านเอารอบนี้เอาจริงๆเลยเด้อ เอาอุ่นแนมไปแล้วเด้หมองนี้ละ
แสดงว่า
แสดงว่า
วังหัน
หลุมอยู่นี่แหละ อันที่อ้นบอก
วังหันเจ้าภาคหลวง
เอาหมองมันเด๊ะๆเด้อมันขึ้นมาเกาเด๊ะๆเลยเด้
นั่นละ ไปเดิน
เป็นเดินกัน
พอพัดทางซ้ายผมพอ มือขวาอ้นได้อยู่ ไหนพอพายดีกว่า ค่อยๆค่อยๆเด้อ
เอาจ้อมตั้งกลมๆเลยเนาะ
เอาเป็นแป้นนี่เด้
โล่งๆ
เอาโล่งๆเด้บ่ต้องมันบ่อยู่ในหกดอกเอาเลยเจ๋งๆครับ นี่
ถึงครึ่งเดียว
คือจะเป็นสิ
ไป
ไปเด้อไปเด้อ เอาจะสิมไปใกล้ๆเนี่ย
โอ้แต่สิพกปืนก้มๆนั่นเลยที
ว่ามันเห็นเรือเท่ามาก็ไปผุดแล้วล่ะ ตอนนี้ขึ้นสองเทือครับเป็นตัว ใหญ่เลยเด้ น่าจะใหญ่ซ้ำแต้มแรกเลยครับตัวใหญ่เลย
หว่านปากกา
ว่าแต่ใด ว่าแต่ใดปะตอกตัวแก้เวท ปากกา
ปากกาหน่อย
ปากกาก็เอาครับมื้อนี้
กำยางแหนน
คือยังบ่ซูน <laughs> คือยังบ่ได้ว่าตึกตักก็แม่น เอาเลย โฮบๆเขาก็น่าจะถึง
ปลาอะไรวะ
อิหยัง
เดี๋ยวจับปลาก่อน
ใหญ่อยู่บ่
ตัว
<laughs> ได้ปลาตั้ง อีไทยน้อยครับ
นี่ปลาละ
แบบเก่าเลย
เหมือนเขามา
เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เอา ขอซาวๆ
ปลากระเป๋าจะครบมือกูเนาะ
<laughs> เป่าจะครบคนเลย โอ้ปลาเป่าใหญ่สำตัวนี่ นี่ปลาเป่าครับ
เนี่ยขาดเลย
อยู่
แต่น้ำแบบนี้
เอาเด้อเอา ไม่ได้พอยังพอแต่ปลาเป่าอย่างเดียวเลย โอ้ไง บ่ทันเลย บ่ทันอีกแล้วครับ
นี่
ครับตอนนี้ก็ขออนุญาตยอมแพ้แล้วครับขึ้นจากเรือแล้ว เดี๋ยวเอามาเบิ่งครับมื้อนี้นับแต้มปลาต้องได้เป็น3ครับ คือปลาเป้าหมาย ได้แค่3ครับปลาอื่นก็ บ่ให้นับ นี่ครับพี่น้องครับมือมันบ่มันเลยครับมื้อนี้ หว่านตั้งเป็น20-30เทื่อเลยครับจังได๋ซ้ำนี่ ส่วนมากมันสิบ่ถึกเลย หว่านเล่นซื่องมเบิ่งหว่านใดหว่านใดก็ในแหก็บ่มี อันนี้ปลาฟุกๆมาครับบังเอิญมันเข้ามาในแห
ใครเนี่ยแต่ไหนปลานิลตัวนึงพี่น้องนี่
<laughs> นี่ครับใหญ่ปานใดโตนี้โตปลาตองนี่ใหญ่ปานใด ให้เบิ่งทีนึงนะเทียบกันนะ นี่ครับคือโตที่เด็ดเพิ่น กะซ้ำนี่ครับ
ปลาตองกับตัวใหญ่อยู่
ตั้งเป้าหมายมาว่าแต่สิถือครับ
ปลาไทยกับตัวใหญ่อยู่แต่มันแห่งได้แต่ตัวละน้อยน้อย
มื้อนั้นมากับลุงหงอกกับลุงตอบมากันเอาหวานๆเบิ่งมือหว่านต่อก็ลองหวานๆเบิ่งมันถือครับก็เลยตั้งท้ามาว่าแต่สิถือบ่แม่นครับ
มันหยิบแหผิดมาเนี่ย แหผืนนี่มันหึก มันลงน้ำซะ
โอเคครับนี่ปลากะมีประมาณนี้แหละครับมือบ่มัน โอ้ในบางทีมงานเขาครับบ่งว่าเขามันบ่แนมไป
ถุงมันใส่
มีทีมงานหนึ่งครับอยู่ข้างๆกันนี่ เนี่ย เสียงดังๆอยู่ไกลๆเนี่ย นี่คือลักษณะของห้วยนี่ครับ โอ้เพิ่นได้กันบ่ นี่ครับอีกทีมงานหนึ่งโอ้ เพิ่นน่าสิไล่เอาครับ เพิ่นเอากระมังเขียวมาใส่ยางใหญ่เลยเด้ นั่น แหเพิ่นอยู่หันครับหมอกระมังเขียวมันไล่ไปใส่ เพิ่นก็สิมันอยู่ดอกครับ โอเคนี่คือลักษณะการหากินไผหากินมันครับเนาะ มื้อนี้ใส่แหพื้นเดียว ไปวานอยู่พูนหมดเลยครับที่เขียวอยู่พูนครับพายเรือกลับเข้ามาฝั่งนี้ กะเอาเป็นว่ามันบ่ถือครับเดี๋ยวมือใหม่มาแกะมือใหม่กันเลยครับ บ่แน่อาจสิได้มาลุยกันอีกซ้ำได้ครับ โอเคครับญาติลำลาพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ